ไปเที่ยวพิษณุโลกทั้งที ไปพักที่ไหนกันดีครับ Big Map Review ขอแนะนำ มีทั้งแบบห้องพักรายวันและรายเดือน ที่จอดรถก็ครบครัน เอส เค พาวิลเลี่ยน พิษณุโลก โรงแรมตั้งอยู่ที่ถนนศรีหราชเดโชชัย อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับ ภายนอกอาคารออกแบบได้อย่างสวยงาม พร้อมกับลานจอดรถที่ครบครัน ห้องพักก็มีให้เลือกมากมายหลากหลาย room type ครับ ไม่ว่าจะเป็นเตียงเดี่ยว เตียงคู่ ที่นี่ก็รองรับบริการทุกรูปแบบเลยครับ ภายในห้องก็ประกอบไปด้วยเครื่องอำนวยความสะดวกที่ครบครัน อาทิเช่น ชุดเครื่องนอน ทีวี ตู้เย็น เครื่องทำน้ำอุ่น Wi-Fi อีกทั้งยามเช้ายังมีบริการกาแฟขนมปังไว้คอยบริการกันอีกด้วยนะครับ แถมราคายังสบายกระเป๋าไม่ต้องตรองนาน เริ่มต้นกันที่ สี่ร้อย บาท ไปจนถึง แปดร้อย บาทกันเลยทีเดียวครับ ห้องพักหลักร้อยได้แบบนี้ต้องหาโอกาสไปใช้บริการกันแล้วล่ะครับ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่โทร ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ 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 สี่ เก้า หก ฟอนต์เปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ
You can ask, you can ask, tell you all my secrets.
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับรีวิวที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมชอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจดีๆให้กับพวกเราทีมงาน Big Map Review ด้วยนะครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Tell you all my secrets.
Big Map Review.